วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องของมิจฉาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็อาละวาดกันอยู่แบบ รายวันนะครับ บางคนนี่เจอกันแบบเช้าเที่ยงเย็น ดึกก็มีนะครับ แก๊งแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพต่างๆนะครับเอ่อของผมเองก็เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับโดนไปแล้วสองสาย นะครับสองเบอร์ เบอร์เมื่อตอนเที่ยงเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์เมื่อตอนบ่ายสองสี่สิบเนี่ยเบอร์หนึ่งนะครับวันที่ตอนนี้วันนี้วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่บันทึกคลิปเทปรายการอยู่ตอนนี้นะครับมาอ่าเบอร์แรกเลยนะครับเมื่อตอนเที่ยงสี่สิบสามนาทีที่ผมได้ก็คือเครื่องหมายบวกหกห้าสอง เจ็ดเจ็ดศูนย์สองหนึ่งหกห้าอันเนี้ยมันขึ้นบอกว่าเป็นจากสิงคโปร์นะครับอันนี้มันใช้โปรแกรมในการติดต่อโทรมาอ่าเบอร์เบอร์เบอร์บวกหกห้าสองเจ็ดเจ็ดศูนย์สองหนึ่งหกห้านี้มันบอกว่ามี อ่าจากจากทาง ช้อปปี้ นะครับมันบอกว่าจากทาง ช้อปปี้ มีพัสดุที่เราสั่งอยู่หนึ่งชิ้นที่มีปัญหา นะครับและกำลังจะตีกลับให้เรานะกดศูนย์นะครับผมก็ติดต่อลองกดศูนย์ไปแล้วครับปรากฏว่ากดศูนย์ปุ๊บ มันมีเสียงบอกว่าอ่าพนักงานกำลัง อะไรนะให้บริการเต็มอะไรเงี้ยแล้วก็ถือสายเราสักครู่หนึ่งอยู่ๆมันก็วางสายทิ้งไปเลยนะครับ อ่าอันนี้คือมิจฉาชีพ ของเบอร์แรกต่อมาเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับก็คือบ่ายสองสี่สิบเนี่ยก็มาอีกเบอร์หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้อันนี้อ้างเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อ้างเป็นบริษัทสัตว์ ไปรษณีย์ไทยนะครับอ่าบอกว่ามีพัสดุตกค้างให้เรากดเก้า อันนี้ไปรษณีย์ไทยนี่ให้กดเก้าแต่ของ ช้อปปี้ ให้กดศูนย์ผมก็กด กดเก้า กดศูนย์ และมันก็ตัดสายทิ้งนะครับเราจะโทรกลับไปเนี่ยเบอร์ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยผมโทรกลับโทรกลับไม่ได้ครับ โทรกลับไม่ได้ ผมจะโทรไปด่ามันสักหน่อย โทรกลับไม่ได้ครับ โทรออกแล้วมันตัดสายโทรออกแล้วมันตัดสายก็คือมันเป็นบล็อกการโทรเข้า นะครับแต่มันโทรมาหาเราได้ครับอันนี้มันเป็นมันใช้เบอร์ที่เราสุ่มสุ่มสุ่มจากในหน้าหน้าหน้าเว็บไซต์ต่างๆที่เราเคยไปโพสต์เบอร์ไว้ ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นกับคนที่เรา ขายของหรือว่าคนที่ไปโพสต์เบอร์ต่างๆไว้ในแหล่งต่างๆอะไรเนี่ยให้ติดต่อกลับมาหาเราเพื่อติดต่องานโน่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ย แล้วพวกแก๊งมิจฉาชีพอ่ะมันจะมีโปรแกรมในการดูดเบอร์โทรศัพท์ดึงเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วมันก็สุ่มโทรมาหาเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเบอร์ใครที่ไม่เคยไปโพสต์ในที่ต่างๆเนี่ย อ่าอันเนี้ย มันจะไม่ค่อยโทรมานะครับแต่ถ้ามันโทรมานั่นก็คือว่ามันเป็นระบบสุ่มด้วยเหมือนกันนะครับ สุ่มสุ่มมันเป็นระบบสุ่มนะครับแล้วก็โทรมา ช่วงนี้มิจฉาชีพมันค่อนข้างที่จะไหวตัวนะครับมันค่อนข้างที่จะไหวตัวนิดนึงแต่ถ้าเบอร์เบอร์ไหนที่ว่า เรากดแล้วอะไรเงี้ย มันก็ตัดสายทิ้ง อะไรเนี่ยนะครับพวกของมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็อาละวาดกันอยู่แบบรายวันนะครับอาละวาดกันอยู่รายวัน แล้วพวกข้อความก็มีนะครับตอนนี้ข้อความต่างๆที่ส่งกันเข้ามาผ่านเบอร์มือถือของเรานะครับก็ยังมีอยู่นะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นปล่อยเงินกู้คุณได้รับสิทธิพิเศษตามนู่นนี่นั่นคุณได้รับการกู้เงิน คุณมีวงเงินเท่านั้นบาทให้กดลิงก์ห้ามกดลิงก์นะครับว่าด้วยเรื่องของมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแฮ็กข้อมูลในในมือถือของเรานะครับ ก็สำหรับใน คลิปนี้นะครับตอนแรกผมว่าจะไม่ทำคลิปแล้ว นะครับเพราะว่าผมเคยอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพแล้วลงใน TikTok เนี่ยช่วงหลังๆ TikTok มันค่อนข้างที่จะลบคลิปออกนะครับคลิปไหนที่มีสาระคลิปไหนที่มีประโยชน์น่ะ TikTok มันลบออกนะครับผมก็เลย รำคาญกับ TikTok แล้วนะครับไม่อยากจะทำคลิปลง TikTok แล้วอะไรที่มันบางสิ่งบางอย่างนะที่มันมีประโยชน์คือเราโพสต์ลงปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็ลบออกมันบอกว่าละเมิดสิทธิชุมชนอะไรเงี้ย นะครับซึ่งตอแหล นะ TikTok ตอแหล TikTok ช้างเย็ด นะ TikTok บัตรลวกนะครับผมเริ่มเริ่มรำคาญกับ TikTok แล้วนะครับก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่องโดนแบนอะไรเงี้ยก็กูก็ไม่เล่นแล้ว TikTok พอแล้วนะครับทำคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์มันตีแผ่พวกมิจฉาชีพเนี่ยเอาเบอร์มาโพสเอามามาลงนะครับมันก็บล็อกมันก็ลบ นะครับนี่คือ ช้างเย็ดของ TikTok นะครับบัตรลวกของ TikTok นะครับช่วงหลังๆเนี่ยมันมีปัญหามาก บางทีคลิปที่มันไร้สาระอ่ะ TikTok มันอนุญาตนะครับคลิปที่มันไร้สาระอ่ะอนุญาต แต่พอพอคลิปที่มันมีสาระต่างๆเนี่ยโอ้มันบล็อกมันลบมันสารพัด ของ TikTok ในช่วงหลังๆอันนี้ขอระบาย TikTok เนาะแล้วบอกอ่าของของ TikTok นะมึงมึงมึงช้างเย็ดแล้วช่วงหลังๆ TikTok นะมึงบัตรลวกแล้ว TikTok นะช่วงหลังๆอ่ะ นะ คลิปที่มันมีประโยชน์เขาตีแผ่พวกมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยมึงลบหมดเลยนะครับ เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยผมเคย อัดเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะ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 คุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยหลอกถามข้อมูลของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแล้วก็ลงคลิปไป แล้วบังเอิญว่ามีปันพอลงคลิปเสร็จปุ๊บนะสักประมาณ สองสาม นาที TikTok มันก็ขึ้นบอกว่าเลยมามาเลยว่าเป็นการละเมิดอะไรสิทธิ์ของชุมชนอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง ผมก็เลยเอ้าลงใหม่อ่ะพอลงใหม่อีกมันก็ลบคลิปบอกว่าละเมิดสิทธิชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่เป็นคลิปที่เกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อการตีแผ่พวกของแก๊งมิจฉาชีพอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคลิปที่มันมีประโยชน์นะ TikTok มึงช้างเย็ดแล้วแหละนะ TikTok มึงบัตรลวกแล้วแหละนะ คือฝากไปถึง TikTok เนาะ อืม TikTok Thailand นี่แหละ คลิปดีๆมีประโยชน์อ่ะมึงควรที่จะเอาไว้ ไม่ใช่ไปลบของเขาออกนะช่างเย็ด TikTok บัตรลวก TikTok นะ แค่นี้แหละ